สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Yhimlamai ไปด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยจะมาแนะนำเรียกว่า ตัวที่มาแรงมากๆ นาทีนี้ ถ้าใครมีเนี่ยโชคดีมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านมีอยู่ในมือแล้ว แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยกำลังพยายามตามหาอยู่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ในภาพนะคะเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ตัวนี้เนี่ยพุ่งแน่ๆนะคะ ราคาตอนนี้ไปไกลมากนะคะ ต้นเล็กอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ปุ้ยก็ไปเช็คมาหลายๆที่เช่นเดียวกันนะคะ ต้นที่เล็กจิ๋วจิ๋วจิ๋วไปเลยอ่ะ ก็คืออยู่ที่ราคา สองร้อยเก้าสิบ คือเหมือนเพิ่งงอกใบออกมาประมาณสักสองใบประมาณนี้ นั่นคือ สองร้อยเก้าสิบ บาท นั่นคือเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะทุกคน เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้มาแรงของเสน่ห์จันทร์ณตอนนี้วินาทีนี้ค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวเองนะคะ ถือว่าเมื่อก่อนเนี้ยราคาอยู่ที่หลักสิบ หลักสิบจริงๆเพื่อนๆ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆไม่สามารถหาได้ในราคาหลักสิบแล้ว และหลักร้อยเนี่ยก็ถือว่าจะได้ต้นที่เล็กมากๆนะคะ แล้วต้นที่ถ้าประมาณสักเอ่อยี่สิบเซนนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอในราคาที่หลักพันแล้วนะคะ ราคาที่เป็นพุ่มกอใหญ่อยู่ที่ราคาสูงมากค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาทแล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยเชื่อได้เลยค่ะว่าเขามาแรงแล้วก็แรงแซงทางโค้งจริงๆค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวค่ะเพื่อนๆ ใครมีบ้าง แต่เสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยจะมีข้อที่เรียกว่าปราบเซียนเหมือนกันนะ หลายๆคนปลูกเสน่ห์จันทร์ค่ะ แต่ปลูกเสน่ห์จันทร์ขาวไม่ขึ้น ปุ้ยเคยไปเจอพี่ท่านหนึ่งค่ะ ที่ปลูกเสน่ห์จันทร์โกเมน เสน่ห์จันทร์แดงได้สวย แต่พอเอาเสน่ห์จันทร์ขาวไปเลี้ยงแล้วไปปลูกแล้วเนี่ย ปรากฏว่าพี่เขาบอกว่าพี่สามารถทำจากต้นที่เป็นต้นสูงอ่ะให้กลายเป็นต้นแคระได้นะคะ อันนี้ก็เขาบอกว่าหลายๆท่านเขาก็ปุ้ยว่าคุยหลายๆท่านเนาะ เขาก็บอกว่าเสน่ห์จันทร์ขาวค่อนข้างเลี้ยงยาก แล้วก็เอ่อมีความเรียกว่าตายง่ายนั่นเองนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่มีเสน่ห์จันทร์อยู่ในมือจันทร์ขาวนะ ช่วยมาบอกเคล็ดลับกันหน่อยค่ะ ว่าปลูกยังไงให้เขาสวย แล้วปลูกยังไงให้เขาแตกกอเยอะขึ้นค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวหรือว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ซึ่งเป็นว่านที่มีความมงคลเรียกว่าเป็นไม้โบราณนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณเลย ที่เขาบอกว่าว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า King of Hearts ด้วยความที่ใบเขาเนี่ยมีความคล้ายกันกับรูปหัวใจ ก็เลยได้ชื่อแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นไม้ประดับมงคลนะคะ ที่มีความโดดเด่นมากๆนะคะ เขาบอกว่าความสวยของใบนะคะ แล้วก็ความมงคลเนี่ยก็คือเรื่องของเป็นว่านประเภทเมตตามหานิยม เป็นว่านที่เสริมโชค เสริมลาภนะ ใครดวงดวงที่แบบดีอยู่แล้วนะคะ ได้เสน่ห์จันทร์ขาวมานี่ยิ่งดีขึ้นไปอีก ใครที่แบบว่าดวงไม่ดีสามารถเขาไปเอ่อเอาเรียกว่ามาปลูกเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยก็เสริมดวงเข้าไปได้อีกนะคะ ทำให้มีคนเนี่ยรักใคร่ มีคนหลงไหลนะคะ เรียกเงินเรียกทองได้ เรื่องเงินทองก็ไหลมาเทมา ทำการค้าทำธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะนะ ซึ่งลักษณะเด่นของว่านเสน่ห์จันทร์ขาวหรือเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ก็คือตรงบริเวณของก้านใบและก้านดอกเนี่ยจะมีพื้นสีขาว ก้านใบก้านดอกจะมีพื้นสีขาวนะคะทุกคนนะ ดังนั้นอันนี้แหละเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมาก คือเพื่อนๆลองไปตรงบริเวณที่มีเสน่ห์จันทร์ขาวก็ได้ค่ะ ถ้าเขาเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะโดดเด่นออกมาเลย จะเตะตาจริงๆ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปดูค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวอยู่ในวงอาราซีอีนะคะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือโฮมาโลมีนาลินเดนีนะคะ แล้วก็ชื่อสามัญเมื่อกี้เลยค่ะที่บอก King of Heart ค่ะ ส่วนชื่อที่เรียกในท้องถิ่นก็เสน่ห์จันทร์ขาวหรือเรียกว่าว่านเสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทางใต้เนี่ยเรียกเป็นชื่ออื่นหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆคนไหนมีเรียกเป็นชื่ออื่น ก็พิมพ์คอมเมนต์มาให้ปุ้ยหน่อยค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาวทุกส่วนนะคะ ใช้ทำเป็นส่วนผสมของพระเครื่อง และวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อให้เกิดความขลังในด้านเมตตามหานิยมค่ะ นอกจากข้อดีแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องรู้ข้อเสียด้วยค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ทุกส่วนของว่านเสน่ห์จันทร์ขาว มีสารพิษค่ะ ใช้เป็นยาพิษเบื่อปลา ถ้าเกิดเรากินเข้าไปเนี่ยจะทำให้มีอาการปวดปวดหัวนะคะ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นยาทาภายนอกนะคะ ใช้ทารักษาแผลเปื่อย แผลติดเชื้อหรือว่าแผลมีน้ำหนองค่ะ ดังนั้นไม่ทานเข้าไปนะคะ กินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ดมได้ค่ะ ขอบคุณการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ